เมนูนี้นะครับสามารถเป็นอาหารเช้าก็ได้ สามารถเป็นของหวานก็ได้ เราจะทำแพนเค้กที่มีเนื้อค่อนข้างจะ fluffy นะครับหนาๆนิดหนึ่งนะครับในรสชาติที่แตกต่างจากที่หนูๆคุ้นเคยครับ และเมนูนี้ก็มีชื่อว่าช็อกโกแลตกล้วยสตรอเบอรี่แพนเค้กครับ ในการทำแพนเค้กนะครับวิธีการทำแสนง่ายเหลือเกินครับเราจะเอาของแห้งทุกอย่างเนี่ยมารวมกัน ซึ่งได้แก่แป้งอเนกประสงค์นะครับแล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่งใส่ลงไปรวมกันได้ก่อนเลยครับเกลือครึ่งช้อนชาผงฟูสองช้อนชาสำหรับส่วนประกอบของเหลวนะครับในสูตรนี้เนี่ยเราจะใช้ไข่ทั้งหมดสามฟองครับแต่ใช้ไข่แดงหนึ่งฟองเท่านั้นส่วนไข่ขาวเนี่ยครับตรงนี้สามฟองซึ่งผมแยกไว้แล้วนะครับคนให้เข้ากันนะครับหลังจากนั้นเราจะมาล่อนครับผมล่อนแล้วเดี๋ยวเราจะแยกไว้นะครับอ่าล่อนแล้วก็พักไว้นะครับสำหรับส่วนประกอบของเหลวนะฮะก็จะมีไข่แดงครับผม ใส่ลงไปเลยในบางครั้งนะครับผมจะใช้ตัว vanilla extract ซึ่งสกัดจากวานิลาแท้ๆนะครับแต่ตัววันนี้ที่ใช้เนี่ยจะแตกต่างกันนิดนึงจะเป็น imitation vanilla extract นะครับจะเป็นวานิลาสังเคราะห์ซึ่งส่วนประกอบที่นำมาสังเคราะห์นี่ก็เป็นส่วนประกอบที่มาจากธรรมชาติล้วนๆนะครับแต่ตัวเนี้ยจะมีราคาที่ถูกกว่าเล็กน้อยนะครับนั่นหมายความว่าเวลาที่เราทำเมนูเนี่ยครับเราสามารถเลือกได้ครับเมนูไหนเนี่ยวานิลาเป็นพระเอกเราก็ควรจะใช้แบบสกัดแท้ๆเมนูไหนที่วานิลาอาจจะเป็นพระรองลงมาหน่อยเราก็สามารถใช้แบบสังเคราะห์ได้นะครับเอาล่ะเราใส่เพียงนิดเดียวครับผม เอาละครับส่วนประกอบต่อไปนะครับก็จะเป็นนมครับอันนี้จะเป็นนมรสกล้วยหอมนะครับสามารถซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปผมใส่ลงไปแค่เล็กน้อยก่อนครับผม เพราะว่าเราจะคนให้ไข่ของเราเนี่ยแตกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆใส่ที่เหลือลงไปครับ เนยละลายสี่ช้อนโต๊ะนะครับ ตีให้เข้ากันนะครับ เราก็จะได้ส่วนประกอบที่เป็นส่วนประกอบของเหลวนะครับพักไว้ก่อนครับตอนนี้เรามีของแห้งแล้วของเหลวแล้วนะครับส่วนประกอบสุดท้ายนะครับจะเป็นส่วนประกอบของไข่ขาวครับผมใส่ลงไปในชามผสมนะฮะ ตีให้ไข่ขาวฟูแน่นดีครับใช้ได้แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำส่วนประกอบทุกอย่างมาผสมกันครับใส่ของแห้งลงไปในของเหลวครับ ใส่ลงไปหมดทีเดียวเลยนะครับแล้วก็คนเร็วๆครับใช้ได้แล้วนะครับเราจะทำให้เบาลงครับผมโดยการใส่ไข่ขาวลงไปครับใส่ลงไปทีละครึ่งครับ จะได้ตะล่อมได้ง่ายๆส่วนประกอบของไข่ขาวที่เพิ่มมานี่แหละครับที่ทำให้แพนเค้กของเราเนี่ยมีเนื้อที่เบาเป็นพิเศษ แล้วก็ใส่จนหมดครับ สูตรนี้เราจะได้แพนเค้กค่อนข้างจะหลายชิ้นนิดหนึ่งนะครับ อุ่นกระทะครับ ใช้ความร้อนปานกลางนะครับ ช็อกโกแลตชิพ เอาเนยละลายนะครับ ทาบนกระทะนะฮะ เราใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เพราะว่าตัวแพนเค้กค่อนข้างจะหนานิดนึงครับ ตักใส่ลงไปเลยครับ พอแพนเค้กเริ่มที่จะสุกนะฮะ ผมมีช็อกโกแลตชิพนะครับ เราโรยช็อกโกแลตชิพลงไปเป็นหย่อมๆ เราใช้ไฟต่ำๆนะครับ ค่อยๆให้แพนเค้กของเราเนี่ยสุกอย่างช้าๆครับ เราจะรู้ได้ไงว่าพลิกด้านได้แล้ว ด้านบนจะมีลักษณะเป็นฟองอากาศเล็กๆนะครับ แปลว่าด้านล่างเนี่ยครับใกล้สุกดีแล้วครับ พลิกด้านครับผม ด้านล่างจะใช้เวลาไม่นานเท่าด้านบนนะครับ พอแพนเค้กของเราสุกดีก็ตักออกมาพักได้เลยครับ ต้องบอกว่านี่นะครับ เนื้อของช็อกโกแลตชิพก็จะกระจายอยู่ทั่วๆนะครับ แล้วลองลองมาดูเนื้อดู เนื้อของแพนเค้กเนี่ยครับจะ fluffy มากค่อนข้างจะหนาทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีความนุ่มเหมือนเค้กครับ อืม เราจะเสิร์ฟกับสตรอเบอรี่นะครับ หั่นให้เป็นชิ้นขนาดตามต้องการ เอาแกนกลางออกนะครับ น้ำตาลไอซิ่งเล็กน้อยครับ แล้วก็กล้วยหอม เพิ่มรสชาติของช็อกโกแลตนะครับ ด้วยช็อกโกแลตไซรัปนะครับ ต้องบอกว่าช็อกโกแลตไซรัปเนี่ยครับมีติดตู้เย็นไว้เถอะ ทำอะไรได้เยอะแยะ นอกจากที่ว่าเราใช้รับประทานกับแพนเค้กแล้วเราสามารถใช้ปรุงเครื่องดื่มก็ได้นะครับ หรือราดไอศครีมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ราดลงไปด้านบนเลยครับ ก่อนที่เราจะเสิร์ฟ เท่านี้เอง แล้วตอนนี้แพนเค้กของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ และนี่ก็คือช็อกโกแลตกล้วยสตรอเบอรี่แพนเค้กครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูเด็กเล็กเด็กโตแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับ กดตรงนี้เลยครับ subscribe ครับ